สบายดี
สบายดีเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ
สบายดีพ่อแม่พี่น้องเมื่อสุผู้สุคนเนาะกายินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องของบ่าวลีอีกคือเก่าคือเดิมพี่น้องกามื้อนี้เฮากับอ่าบ่าวอ้วนทุกคนกำลังจะออกเดินทางไป
ไปเฮ็ด ไปเบิ่งการสร้างบ้านของแม่เฒ่าแม่เฒ่าแม่เฒ่าเยินเนาะ
แม่เฒ่าเยิน
แม่เฒ่าเยินตอนนี้เฮาก็กำลังมาผาไม้
พอดีตอนนี้หันเฮา
ผาไม้พี่น้อง
พากันมาพาไม้เพื่อว่าจะไปเฮ็ดไม้ขาวกับไม้ไม้อ่าไม้ปานลมเนาะบ่าวอ้วนเนาะ
นั่นล่ะ
อ่าพอดีว่าในปานลมก็คือเป็นแบบนั้นมันเป็นไม้แป้นใหญ่นะเฮาก็ได้พาครึ่งเฮ็ดไม้แป้นลมไม้ปาดลมเนาะก็ตอนนี้เฮากับบ่าวอ้วนกำลังจะขนไม้ขึ้นรถเนาะทุกคนเนาะ
ใช้รถแท็กเกอร์คอยาว
ใส่รถวิโก้คอยาวทุกคนอืมมาเมื่อวานนี้เฮาก็ตางเมื่อมื้อนี้ก็ตางมื้อถ้าบ่พอมื้ออื่นก็ตางมื้อตื่มหั่นน่ะเพราะว่าอยู่พุ่นมันบ่มีบ่อนไว้ทุกคนเนาะก็เลยว่าตางเมื่อทะเลทะน้อยก็มี เอฟ ซี หลายคนที่ถามหาบ่าวอ้วนว่าบ่เห็นโดนโดนนะอ่าลองอธิบายให้ เอฟ ซี เพิ่น
ก็เนาะก็คือที่ว่าช่วงช่วงหนึ่งที่ว่าบ่าวอ้วนหายหายตัวไปเนาะก็คือเฮาจะเฮ็ดไร่เฮ็ดนาแล้วก็หลังจากได้ไร่แล้วนาแล้วก็เฮ็ดรั้วเฮ็ดสวนเนาะแล้วดึกก็มามื้อนี้เนาะก็คือว่าแล้วจากไร่จากนาแล้วจากรั้วจากสวนแล้วก็บ่าวอ้วนก็สิได้ออกไปถ่ายคลิปก็คือไปช่วยภารกิจบ่าวลีเนาะในมื้อนี้เนาะก็คือจะไปเบิ่งการสร้างบ้านของแม่เฒ่าแม่เฒ่าเยินเนาะนะ
เข้าใจนะ ก็เนาะทุกคนก็คือที่ผ่านมาหันทางบ่าวอ้วนก็มีภารกิจมีเวียกครอบครัวนะทุกคนจะต้องได้เฮ็ดหลายสิ่งหลายอย่างนะคนผู้เดียวเฮ็ดหลายๆอันพร้อมกันนะทุกคนก็บ่าวลีฝากถึง เอฟ ซี ของบ่าวลีหมดสุผู้สุคนเนาะอ่าช่วยเข้าไปให้กำลังใจช่องของบ่าวอ้วนได้ทุกคนบ่าวอ้วน channel เนาะเดี๋ยวบ่าวลีจะเอาขึ้นอ่าอยู่ในหน้าจอให้ก็คือช่วยให้ทุกคนเนาะไปเบิ่งคลิปไปไปเป็นกำลังใจให้ทางบ่าวอ้วนได้เพราะว่าก็บ่ได้เฮ็ดคลิปโดนแล้วทุกคนก็คือ
เฮ็ดเกือบ
แม่น
สามสี่เดือนแล้วเนาะ
กะหาก็กลับมากะจะเฮ็ดต่อไปนะทุกคนนะโอเคเดี๋ยวเราจะขนไม้ขึ้นรถแล้วก็จะได้ออกเดินทางไปอ่าหาเฮือนแม่เฒ่าเยินพุ่นเนาะนำบ่เนาะ
แม่นละ แม่นละเขาจะเดินทางไป
โอเคเราเดินทางกันเลยทุกคน มาอีกแล้วทุกคนเนาะรถวิโก้คอยาวของเรา บรรทุกได้หลายมั่นใจทุกคน นี่แน่ อึ๊บ อืม คอยไปคอยเอาเนาะทุกคนเนาะ ทางสร้างเพิ่นก็รอถ่ายอยู่ได้รอถ่ายใหม่นำเฮา พอดีตอนเช้าๆทุกคนบรรยากาศโอ้ดี เอ้ยเป็นทุ่งไร่ทุ่งนาเนาะแค่นี้ เดี๋ยวเอาแวะเติมน้ำมันก่อน เติมน้ำมันเด้อห้าสิบพัน หนาวอ่ะ เพื่อตุ่มดีแท้เลยดีมากบัดอายไปใส่หนาวบัดใด ไม่แต่ธรรมดาเลย <laughs> โอเคเนาะทุกคน หลังจากที่เราเติมน้ำมันให้เจ้าวิโก้คอยาวเนาะ เราก็ ออกเดินทางกันต่อทุกคน เลี้ยวขวาทุกคนเอ่ย อึ๊บ เบ้าวันนี่ออกเมื่อกวนเขาแล้วทุกคน เบ้าวันเรารู้จักเมื่อเมื่อเราถ่ายอยู่พุ่นเนาะ ยอดเลยพี่น้อง ทางน่ะ
โอ้ขุดคุมวะ ขุดคุมเสานะ
หมดแล้วทุกคน อีโก้คอยาวของเรา
เป็นอะไรเมื่อยบ่
ธรรมดา ดีแต่ว่าระยะทางมันบ่ไกลปานใดถ้าไกลนี่โอ้ใช้เวลาโดนพอสมควร อันนี้มันใส่ความไวบ่ได้นะทุกคนรถนี่แต่ว่าบรรทุกนี่โอ้สุดยอด ตามสบายเลย
ยกเลยพี่น้อง
กดลง
ไม่เป็นคิวนี่ รถตอกๆนี่นี่
ใช้งานคุ้มค่า ไถนาก็ได้ตางไม้ก็ได้ พอยังบ่มาแท้น้อย เนาะ ฮะ กะเนาะตอนนี้กะทางบ่าวอ้วนกับอาสร้างเนาะกำลังพากันขนลงเฮากะขนลงหน่อยหนึงทุกคนกะ อ่ามาเก็บภาพให้ทุกคนได้เบิ่งนำกันได้นะ อันนี้นี่เป็น ไม้ป่านลมเนาะทุกคนที่เราจะมาเฮ็ดไม้ป่านลมนี่ โอ้โหสุดยอดเลยนี่ ความหนาบ่บ่ถ้าเว้าทุกคนเนาะ ห้าเซนตินะ ซีลิปทุกคนเนาะ อันนี้จะเฮ็ดมาเป็นไม้เส้นฝา ไม้เส้นฝา เมื่อวานนี่สร้างถ้าเฮาเฮาคิดว่าไม้พอบ่นี่ อ่าไม้สีว่ามันบ่พอเนาะทุกคนเพิ่นถ่าเฮาอยู่ ก็พอแต่ไม้มาฮอดทุกคนเนาะก็สร้างมันก็เริ่ม ใส่ไม้ สีว่าตัวกลางเนาะ มื้อนี้น่าจะได้มุงทุกคนมื้อนี้ น่าจะได้มุงอยู่ ก็เนาะหลังจากที่ทางสร้างเพิ่นหมายสำเร็จเนาะก็จะได้ ยกขึ้นมาตอกใส่ เป็นหูเป็นหางแล้วทุกคนมีแปรแล้วมื้อนี้นะ <coughs> มีแปรออกมาแล้วแล้วก็เขาจะเกาะมาทางนี้เนาะ ก็มาเป็นเฮือนครัวทุกคนนี่ทางสร้างเพิ่นก็ได้ขุดคุมเป็นที่เรียบร้อยเนาะ อีกสองต้นเสาอีกสองต้นเนาะ เขาจะเกาะออกมาเป็นบอนเฮือนครัวเลย ก็จะเริ่มใช้ไม้ข้าวเนาะทุกคนเนาะ ไม้ข้าวเล่มทำอิฐเนาะทุกคน อ่า คักเนาะ <laughs> โอเคเนาะทุกคนเนาะอันนี้เป็นไม้ขาวทำอิฐ เราจะใส่ลงมา แทกตามขนาดของสังกะสีทุกคนว่า สังกะสียาวเราจะซื้อประมาณ สิบฟุตนี่แหละทุกคน สิบฟุตเนาะเราจะมาใส่ การเนาะหลังจากที่ใส่ อ่าไม้สียั่วมันหยังก็จะได้ตอกข้าวแบบนี้ทุกคนเนาะ หลังจากเบื้องนี้สำเร็จก็จะไปเบื้องนั้นก็เริ่มเป็นรูปเป็นร่างขึ้นเนาะทุกคนเนาะ โอเคเลย เริ่มแน่นหนาขึ้นเรื่อยๆเนาะ มื้อนี้น่าจะได้มุงทุกคนตามที่เราสังเกตนี่นะ แต่ว่าทางฝาทางอย่างนี้ น่าจะเป็นมืออื่น ก็บ่แน่ใจว่าทางสร้างเพิ่นจะเฮ็ดได้ไวส่ำใด ถ้าเฮ็ดไวก็จะได้ ใช้ฝามื้อนี้ก็น่าเป็นได้นะ
ต้องจำลายงัดยาก
โอ้เฒ่าแบกมาน้ำมาสบายดีไหมเฒ่า ตักน้ำมาไว้กินนะ อืมเพิ่นเปน้ำเบื้องละเบื้องนี้สองเบื้องนั้นหนึ่งเอาไว้ไปกินเพิ่นตักอยู่พุ่นแหละเป็นน้ำน้ำสร้างทุกคนเนาะ ก็จะมาใส่ทางเบื้องนี้เนาะตอนนี้ พูดแม่เฒ่าอยู่พุ่น สบายดีแม่เฒ่า กากี้ สบายดีเพิ่นเด้อ เออกินข้าวแล้ว กินแล้ว อืม บ่ได้ไปทางใดมื้อนี้นะ บ่ได้ไป อยู่เฮือน กินข้าวกับหยัง
เฮ้ยว่าละกินข้าวกับแจ่ว
กินข้าวกับแจ่ว
เออ
แจ่วมัก
เจ้า
แจ่วมักเผ็ดนี่นะ
เออ
บ่เผ็ดอ่ะ
เป็ด
เผ็ด <laughs> เผ็ดกับ
<laughs> เจ้าเมื่อโย ก็ตามจรัญ
แจ่วปู
เออ
เออเพิ่นว่าแจ่วกระตามแต่มันแจ่วปูเนาะ <laughs> ไปเอาปูทางไหนมา
เออเอา แต่เอามัน
แม่เฒ่าไปซอกเองอ่ะ ไปจกเอา เออ เติมมื้อหนึงสองมื้อเนาะ สิได้อยู่แล้วนี่ มื้อนี้ก็สิแล้วแหละหลังคาน่ะเบิ่งนี่น่ะ
นี่ล่ะ
อีกหน่อยหนึงก็สิได้อยู่แล้วเนาะแม่เฒ่าเนาะ เติมสองสามมื้อได้อยู่แล้วเนาะ อ่า อดใจรอเด้อ
เออขอบใจ
<laughs> อดใจรอ ในตอนนี้สร้างมันก็ จะได้ใส่ข่าวทางนี้แล้วก็เดี๋ยวเขาจะออกไปซื้อสังกะสีก่อนทุกคน นะ อ่าก็ให้สร้างเพิ่นแปลงถ่าเนาะ แปลงจะนี่เนาะเป็นไม้เป็นหยังเขาก็ได้เอามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วล่ะ ให้สร้างเพิ่นแปลงถ่ารอถ่าเฮา
เจอเจอ ซูรกีสังซีซึดตักกีเมื่อหลัวซึดตะสู้อย่าตับนึงหน่อย เอ้ยนี่โต๊ะมันนักทีบมันเด็กทีบอย่าเมื่อมันได้นี่ ใจเย็น ใจเย็นสิพ่อ ก็แม่นั่นนะ
สังกะสีออกมาก็หลายเติบทุกคนประมาณ ห้าสิบปลาย ห้าสิบปลายสังตีเนาะ ก็พอดีงามทุกคนซ้ำนี่นะ นี่ ทางนี้คือกัน
น้ำกลางนี่น้ำ
บ่กลับเถอะ ฮะ สิไปซื้อสังกะสีก่อนนะ อันใด ต่อแล้ววะ <laughs> ต่อวะไปซื้อสังกะสีก่อนนะซั่นนะ ให้บ่าวอ้วนอยู่อยู่นี่เบิ่งคุมสร้างถ่ะ ก็ออกมาโอ้บ่ซั่นบ่มีบ่อนดังไฟเอ้า
อันนี้มันใหญ่แล้วเนาะ
อ่ะ
มันใหญ่เลย
กะกะฮักสมควรกะฮักใหญ่สมควร
นี่กูเลิกเก่าเนาะ
ใหญ่กว่าเฮือนเก่า <laughs> เฮือนเก่านะส่ำนี้ได้เนาะ เฮือนใหม่พุ่น แปลงใหม่ดีกว่าเก่าเนาะทุกคนเนาะ ก็โอเคทุกคนสำหรับคลิปนี้เนาะเฮาก็ จะเอามาฝากมาตอนให้ทุกคนได้รับชมนำกันส่ำนี้ก่อนเนาะพอดีว่าเฮาก็จะได้ออกไปซื้อสังกะสีก่อนมาให้สร้างมุง หลังจากนั้นจึงจะได้แปลงทางทางลุมนี่แหละเพราะว่าเฮามุงก่อนแล้วมันจึงบ่ฮ้อนน่ะนะถ้าว่าบ่มุงก็ อ่าทางสร้างเพิ่นก็จะฮ้อนหลายกว่านี้เนาะ ก็หลังคาก็นะจะประมาณนี้ทุกคนเนาะเดี๋ยวนี้ก็สังกะสีมามุงก็ถือว่าสำเร็จเนาะ ก็โอเคสำหรับคลิปนี้บ่าวลีก็มาฝากมาตอนทุกคนเนาะรับชมนำกันอ่าก็ต้องขอขอบคุณขอบใจ อ่าทุกท่านที่เข้ามาให้กำลังใจบ่าวลีตั้งแต่ต้นจนจบเนาะก็ขอให้ทุกคนจงอยู่ดีมีแฮง ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บเนาะบ่ว่าท่านจะเฮ็ดสิ่งใดกระทำสิ่งใดอยู่ในหน้าตอนนี้ก็ขอให้ประสบพบพ้อแต่ผลสำเร็จทุกประการเนาะ อ่าก็หวังว่าทุกคนจะติดตามกันเรื่อยๆจนกว่าอ่าเฮือนหลังนี้จะสำเร็จทุกคนเนาะว่ามันจะงามจะอ่าดีซ้ำใดเนาะอ่าก็แม่เฒ่าก็ดีใจแฮงนะตอนนี้นะเพราะว่าจะได้เฮือนอยู่แบบ อ่าบ่หัวบ่ไหลเนาะน้ำฝนอันนั้นนี่เบิ่งเฮือนเก่าทุกคนโอ้โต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  หนักหน่วงเนาะสาหัสอีหลีทุกคนเลย ก็ดีใจบ่าวลีก็ดีใจที่ว่าได้เป็นส่วนหนึ่ง ในการช่วยเหลือแม่เฒ่าเนาะเป็นสะพานบุญให้ทางผู้ใหญ่ใจบุญผู้ที่ยื่นมือเข้ามาช่วยเนาะให้อ่ามาฮอดมาถึงทางแม่เฒ่าเยินผู้ที่ได้รับเนาะก็ดีใจทุกคนที่เฮาได้เป็นสะพานบุญอีกครั้งหนึ่งเนาะก็สำหรับคลิปนี้บ่าวลีก็ จะเอาไว้ส่ำนี้ก่อนเดี๋ยวเฮาจะไปซื้อสังกะสีก่อนเนาะแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปเด้อพี่น้องอย่าลืมเข้ามาติดตามรับชมเพื่อเป็นกำลังใจให้กันคือเก่าคือเดิมเนาะโอเคสำหรับคลิปนี้บ่าวลีก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปส่วนว่าจะเป็นคลิปใดและอยู่ไสก็อย่าลืมให้กำลังใจกันคือเก่าคือเดิมสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนพี่น้องสบายดี